It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me.
ทุกคนคะขวัญก็ได้ไปลงทะเบียนสำหรับที่จะกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปลานกางเต็นท์กันเลยนะ แต่ว่าที่นี่มีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ คือไม่เสียค่าเข้าอุทยานแล้วก็ไม่เสียค่าที่จอดรถด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญก็ได้มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อค่ะ อยากจะบอกว่าบรรยากาศวันนี้ที่มาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ขวัญมาในช่วงวันหยุดยาวนะคะ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าใครที่อาจจะพลาดจากอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเนี่ยสามารถที่จะแวะลองมากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อดูได้นะคะก็ลานกางเต็นท์สะอาด และที่สำคัญคือห้องน้ำสะอาดมากๆนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่มีเต็นท์อะที่อุทยานมีเต็นท์ให้เช่าไหมอยากจะบอกว่าอุทยานมีเต็นท์ให้เช่านะคะ ซึ่งเต็นท์ของอุทยานเนี่ยก็จะมี 2 แบบนะ ตัว 300 เนี่ยก็คือจะมีเซ็ตถุงนอนกับแผ่นรองนอนให้2เซตนะ ส่วน 450 เนี่ยก็จะมีถุงนอนแผ่นรองนอนแล้วก็หมอนให้ 3 เซต อยู่ในนั้นเลย ถ้าคนไหนที่ไม่มีเต็นท์มาและอยากจะมากางที่นี่นะ ก็คือมาเช่าที่อุทยานได้เลยนะคะ ส่วนค่าบริการกางเต็นท์จะอยู่ที่คนละ 30 บาทต่อคนต่อคืนค่ะ ทุกคนความเก๋อีกอย่างหนึ่งของอุทยานที่นี่ก็คือ เฮ้ย มีปลั๊กพ่วงด้วยว่ะ ที่อื่นไม่มีนะคะ แต่ที่นี่มีให้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่จะอยู่ตรงเสาต้นนี้นะ มีแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะคะ แล้วก็ เฮ้ย แต่ว่าเขาห้ามบอกนะคะ ห้ามใช้ไฟฟ้าประกอบอาหารนะ สวย คนคะสวัสดียามเช้าจากอุทยานแห่งชาติเขาค้อนะคะ โหอยากจะบอกว่าตรงนี้ก็มีหมอกนะ ถึงแม้จะไม่ได้เห็นทะเลหมอกนะคะ แต่ว่านี่โห ไอหมอกมาสัมผัสถึงหน้าเต็นท์เลย มีจุดทิ้งขยะให้ด้วย นี่คือข้อดีของที่นี่นะ ทุกคนข้างนอกอากาศเย็นมาก เมื่อกี้ขวัญออกไปเดินสำรวจรอบๆมานะคะ ลานที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อเนี่ย กว้างนะ ตอนแรกขวัญคิดว่ามีลานเดียวนะคะ แต่ความจริงแล้วมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะได้ชมวิวเป็นชมวิวถนน <laughs> ถนนที่เป็นทางไป ทุ่งแสลงหลวงอะค่ะ ตรงนั้นก็จะได้ยินเสียงรถดังหน่อยนะ แต่ว่าหญ้าดีมาก แล้วก็ห้องน้ำก็ใหญ่แยกแบบสองหลังเลยอะหลังชายหลังหญิงเลยนะคะ เพราะว่าลานเขากว้างนะฝั่งนู้น